เป็นไงครับกับภาพนี้ที่หลายคนรอคอยอยากเห็นภาพวันนี้ครับผม
ผมว่ามันก็เป็น เรื่องที่ดีของครอบครัวแหละครับเพราะว่าหนึ่ง เด็กๆลูกๆเขาก็จริงๆเขาก็มีความคิดของเขาอยู่แล้วแหละว่าอะไรควรอะไรไม่ควรแต่ว่าการอยู่เป็นคู่ผัวตัวเมียมันก็ต้องมีบ้างอะเรื่องปกติ แต่ว่าจริงๆที่มันไม่ปกติคือมาให้กูรับรู้ เรื่องที่ไม่ปกติอ่ะคือมาให้กูรับรู้ทำไม แล้วสิ่งที่เรากลัวเราก็กลัวไอ้เจ้านี่พาหลานกูหนีเท่านั้นเองแต่ท้ายที่สุดแล้วก็บอกลูกว่าเธอจะคบกันต่อในวิธีการไหนเรื่องของเธอ แต่ผู้หญิงคนนี้ตัวคนเดียวรักเขาให้มากๆรักแบบไหนก็ได้แต่รักให้มากลูก
กับตอนนี้คือก็ยังไม่ได้แบบดี100%
กับพ่อเหรอ
ลูกเรา
ไม่คู่เราเนี่ยกลับมาในสถานะไหนยังไง
หมายถึงพ่อกับ
ใช่ใช่ครับ
ไอ้เนี่ย ก็ดีอะลูกดีแต่ว่าถ้าถามว่าให้อภัย100%เหมือนทุกครั้งไหมเพราะว่าพ่ออยากดูเขาก่อนว่าสิ่งที่เขาพูดอะเขาทำได้ไหมเท่านั้นเอง
เหมือนคราวนี้พ่อโกรธมากแบบโกรธสุดๆเลยไหมคะ
โกรธไม่มากหรอกลูกก็ไม่มากเท่าไหร่ก็มีโกรธนะแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่
อ่ะ ไม่งั้นใน part ของแน็กเป็นไงบ้างหลังจากหลายคนรอให้เราพูดกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นวันนี้เรามีอะไรอยากจะพูดบ้างครับผม
ก็มันเป็นเรื่องราวใหม่ที่เกิดขึ้นครับ ในระยะเวลาที่เป็นลูกพ่อมาตั้งแต่เกิดมา ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ พ่อให้อภัยผมเสมอด้วยเรื่องที่มันเป็นอัตลักษณ์ของตัวผมเอง ที่มันไปชั่วหรือไปทำระยำตำบอลอะไรตามภาษาวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย แต่พอวันหนึ่งอ่ะมีลูกขึ้นมา ซึ่งจริง ๆ นะ เรื่องเนี้ยถ้าหากว่าเกิดขึ้นเฉพาะผมกับบูนะ มันเป็นเรื่องชาวบ้านครับ แต่บังเอิญว่าเด็กคนที่เกิดขึ้นมามันเป็นหลานเอกชัยไง มันเลยเป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศ เพราะฉะนั้นนะผมไม่ได้หนีไปไหน ผมแค่แบบว่าอยากจะพักความรู้สึกว่า ตอนนี้ไม่รู้ว่าผมจะต้องทำยังไงในอารมณ์นั้น ซึ่งพ่อจะเข้าใจความเป็นผมมากที่สุด เพราะว่าพ่อเลี้ยงผมมา เขาจะรู้แต่ว่า เนื่องด้วยว่ามันมีเรื่องหลานเข้ามาเกี่ยวข้องอะพ่อเลยผมเข้าใจว่าพ่อโมโหขนาดนั้นนะเพราะว่าอะไรคือผมเข้าใจ ก็เลยอยากจะมาบอกพ่อคือบอกไปแล้ววันที่มากราบบอกไปแล้ว แล้วก็มาบอกต่อหน้าสื่อวันนี้ว่า ก็ไม่รู้ว่าตามคาดหวังของพ่อสุดท้ายแล้วอยากจะให้ดีไปถึงขนาดไหน แต่ผมก็สัญญากับพ่อว่า ผมจะดูแลหลานแล้วก็ดูแลเจ้าบูให้ดีที่สุด อย่างเจ้าบูดูแลในฐานะอะไรก็แล้วแต่รักไม่มีทางครับที่ผมไม่รัก ตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่ในชีวิตผมผมรักมาโดยตลอด
อืม
แต่ในวันนี้ในเมื่อความสัมพันธ์ทางด้าน คำว่าผัวเมียมันไปกันไม่ได้ หรือสามีภรรยาไปกันไม่ได้ เราก็แค่เป็นพี่น้องแล้วก็เลี้ยงลูกร่วมกัน
อืมอืม
ข้างหน้าให้มันเป็นเรื่องอนาคตเถอะครับ
แต่พ่อก็ยังยืนยันว่า ต้องรักเจ้าบูให้มากที่สุด
อืม
รักแบบไหนก็ได้แต่จะทิ้งคนนี้ไม่ได้
อืมอืมจริงๆจริงๆมันมีได้เคลียร์กันไหมครับบูกับแนมสองคนได้คุยกันสองคนไหมครับ
อ่ะบูเองได้ฟัง ก็มีได้คุยบ้าง แต่ก็ สรุปว่าก็ถอยคนละก้าว
อืมอืม
เพื่อความสบายใจ แต่ว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิม ยังอยู่บ้านเดิม แล้วก็
อืม
เลี้ยงลูกด้วยกันทำงานเหมือนเดิมได้
อืม
ก็แค่ถอยเพื่อสบายใจก็ ดูด้วยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม
สำหรับการตัดสินใจครั้งนี้ตัดสินใจร่วมกันยังไงบ้างครับ
ก็คุยกันค่ะ แล้วก็ให้เข้าใจตรงกันเนาะว่าเราถอยเพื่อความสบายใจนะ แต่ลูกที่ยังมีสิทธิ์เหมือนเดิม แล้วบูก็มีสิทธิ์ในตัวลูก
อืม
ทุกอย่างแค่ให้เราสบายใจมากขึ้น
อืม
กว่าปกติที่เป็นอยู่
อืมแสดงว่าทั้งสองคนพยายามปรับมาโดยตลอด
ความจริงก็พยายามปรับมาตลอด
อืมอืมอืม
เรื่องคู่เป็นเรื่องเซนซิทีฟครับ มันพูดอะไรชัดเจนมากไม่ได้หรอกมันเป็นเรื่องที่เขาสองคนต้องตกลงกันแต่ทำอย่างไรก็ได้อย่าให้หลานมีปมด้อย เท่านั้นเอง
อย่างเมื่อกี้บูพี่เอกชัยค่อนข้างที่จะซีเรียสว่ากลัวเราพา
พันมาละ
นวลหนีตรงนี้เราให้คำสัญญากับพ่อยังไงบ้างว่า
เราไม่ทำ
สัญญาแล
เขาจะพาไปดูโร
แน่นอน
้ว
งเรียนแล้วนะพ่อจะพาไปดูโรงเรียน
สัญญาแล้วสัญญาแล้วไม่ใช่เหรอ
สัญญาแล้วค่ะ
อะยังไงบ้างไอ้
พี่เอก ก็ คือตอนแรกด้วยอารมณ์ค่ะ ด้วยอารมณ์โมโหก็คือทะเลาะกันสองคนแล้วก็เลยแบบงั้นหนูจะเอาลูกกลับบ้าน มันก็เลยทำให้เขาโมโห แล้วก็เลยทำให้บูโพสต์แล้วก็เป็นประเด็นขึ้นมา แต่พอได้คุยกับพ่อแล้วอะไรแล้วอธิบายให้พ่อฟังว่าหนูไม่ได้มีเจตนาจะพาหนีนะแต่ด้วยอารมณ์ของหนูอะไรเงี้ยก็สัญญากับพ่อว่าจะไม่เอาหลานไปไหน
อืม
หลานยังอยู่ที่เดิมเพื่อความสบายใจของปู่ด้วยว่าปู่ก็อายุมาก เดี๋ยวปู่จะเครียด
อืม ปู่เขาไปดูโรงเรียนให้แล้วด้วย
ดูโรงเรียนแล้วด้วยค่ะ
เออเออ
ก็ไปเรียนที่แถวบ้านปู่
ใกล้ๆบ้าน
อ่า
เลยอะไรเดินไปส่งได้สบาย
อย่างเมื่อกี้นัทบอกว่าพ่อยังไม่ให้อภัย 100%
เออ
ครับ
เรามีอะไรอยากจะบอกพ่อไหมเพราะว่าพ่อเขาประคับประคองแล้วเขาอ่ะพูดง่ายๆออกตัวเราตลอดว่าเราเป็น introvert นู่นนี่นั่นตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงครับความผิดของผมที่เกิดกับพ่อมันมีแค่2 ครั้งครับมันมีครั้งแล้วครั้งเล่าตั้งแต่มาเป็นลูกพ่อ แล้วก็ไม่เคยที่จะทำให้พ่อได้ภูมิใจ ได้แบบ ได้มีแบบว่ายาลมยาหอมอ่ะมันจะต้องมีกลิ่นขมกลิ่นอะไรเข้ามาอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหลังจากเนี้ยครับผมว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว ทุกวันนี้พ่อยังคิดว่าผมอายุ20กว่าอยู่เลยนะ ทั้งที่ผมอายุ33แล้วอ่ะ
ไม่นี่เรื่องจริง
คือแกก็คงคิดว่าผมยังเด็กอยู่อ่ะแต่ผมอยากให้พ่อรู้ไว้เลยนะครับแล้วก็ ลูกโตแล้วนะพ่อ
โอเค
แล้วก็ลูกจะทำ หลังจากเนี้ยที่ผมบอกกันแล้วผมมองหน้าพ่อแล้วจะบอกพ่อเสมอว่าหลังจากนี้ผมจะเป็นยาลมยาหอมให้พ่อ และอยากให้พ่ออยู่กับลูกกับหลานไป นานๆขอให้ไอ้นวลมันเป็นหนึ่งในความสุขที่มันตอบแทนพ่อมันที่พ่อมันแบบ
พ่อมีความสุขแล้วลูกมีความสุข
เหมือนเรารู้ตัวทุกอย่างเหมือนกันเนาะว่าทำให้พ่อแบบต้องเหนื่อยใจมาเยอะอะไรอย่างนี้
ก็
มีความสุขแล้วลูกโอเคแล้วโอเคแล้วโอเคแล้ว
ครับครับครับโอเค
หลังจากนี้จะต้องวางแผนชีวิตกันยังไงครับพี่เอกชัยให้แนะคำแนะนำลูกกันยังไงสองคน
พ่อวางแผนไว้หมดแล้วทุกอย่างในเรื่องของ การดำเนินการชีวิตของเจ้านวล ใดๆก็ไปตาม step ลูกคิดเอาไว้แล้วไม่ยากไม่ยาก
อืม
ไม่ยากอยากให้เขาเป็นพ่อที่ดีสมบูรณ์แบบแล้วเหมือนที่พ่อเป็นให้ลูก
และการทำงานร่วมกันของเขาอะครับ
โอเคนี่เรื่องของเขาเลย เขาเล่นกันนะไม่มีปัญหาเลย
นี่แหละครับไอการทำงานคู่จะทำให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ
นั่นนั่นอันนั้นอันนั้น
เพราะมันต้อง
อันนั้น
อาบูเป็นไงบ้างวันนี้ได้ออกมาพูดได้ทุกอย่างมันเคลียร์ใจทุกอย่างมันเรารู้สึกยังไงบ้างในฐานะ
โอเค
ก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่เป็นกำลังใจแล้วก็ต้องขอบคุณปู่ขอบคุณพ่อมากๆไม่มีวันนี้แน่นอนวันของไม่มีปู่ก็ขอบคุณทุกคนค่ะมันเป็นสิ่งใหม่ค่ะก็ให้เวลาซึ่งกันและกันให้เวลาปรับตัวขอบคุณมากๆ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
พ่
ลูกขอบคุณ
อขอเรื่องมโนรานิดนึงได้ไหมหลายคนแบบนิดนึงอ่ะ
อ๋อเรื่องมโนรา
ครับครับครับว่า
ไอ้ที่มันมีเรื่องรำมโนราในผับแล้วพ่อออกมาฟาดเลยนะ
คือจริงๆอ่ะ
พ่อขึ้นมากเลยตอนนั้น
จริงๆคำว่าพ่อคำว่าบอกว่ารู้สึกใจหายอันนี้คือฟาดเหรอลูก ผมก็แค่รู้สึกว่าใจหาย กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ผมเข้าไปอ่านในอินเทอร์เน็ตแล้วล่ะในข้อมูลแล้วล่ะมีคนบอกว่าถ้า ไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงก็ให้เก็บเอาไว้บนหิ้งอะไรต่างๆ
อ่า
แต่ทุกคนไม่เข้าใจว่าโนรามีสองแบบ
อ่ะค่ะ
โนราแบบที่หนึ่งคือโนราสำหรับพิธีกรรมทางด้านศักดิ์สิทธิ์และมโนรารำโชว์ซึ่งแต่งตัวเหมือนกัน ทีนี้ ถ้าสมมติว่าทุกอย่างมันเป็นแค่มโนรารำโชว์จะไปเต้นจะไปรำที่ไหนอะไรยังมันไม่เป็นไรหรอกลูกมันได้อยู่แล้วแต่พอมันมีโนราศักดิ์สิทธิ์มันมีพิธีกรรมด้วยเนี่ย
เออ
มันก็ต้องระวังนิดนึงและไอ้ที่เขาไปอยู่ในผับอ่ะเขาไปเต้นโคโยตี้เอาชุดโนราแล้วไปเต้นเป็นโคโยตี้
นี่คือเราไม่ได้
อันเนี้ยพ่อก็ถามทุกคนว่าถ้าทุกคนเห็นว่าเหมาะก็ทำเถอะลูกไม่ใช่สมบัติของพ่อคนเดียว เอาเลย
แต่ด้วยความมีเขามีครูพ่อคิดว่าของมันจะเข้าตัวเขาไหมครับถ้าทำอย่างนี้
เพราะบางคนก็บอกว่ามาเล่นกับของแรง
แล้วแต่ครับเราไม่สามารถจะบอกอะไรได้ใครประพฤติอะไรก็ได้แบบนั้นครับ
มีอะไรฝากจะบอกเขาไหมครับผมว่าไม่ควร
ไม่มีอะไรจะฝากบอกนะครับแล้วแต่เลยเอาเลยครับตามสบาย
อ่า
วันนี้
ชัดเจนเนาะอ่ะ
พี่สามคนที่เกิด
พ่อถ่ายรูปก่อนพ่อ
insert ก่อน insert ก่อน
ไปหนังเข้าแล้วลูก
สามคนครับพ่อขาน้องปูมาโอเค
ได้